สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรหรือแฟนๆของบ่าวอ้อนคนโก้เนาะ เรามาติดตามผลงานการเพาะเม็ด พุทราด้วยเมล็ดเนาะครับเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 30 มกรา นะครับเนาะหลังจากที่ผมได้เพาะ เมล็ดไปตั้งแต่วันที่ 21 และ 22 นี่แหละครับเนี่ย เริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมตรงนี้ยังไม่ออก ตัวนี้ออกแล้วเห็นใบโผล่แล้วครับ ตัวนี้ก็โผล่ออกมาแล้วนะครับเนาะเนี่ยเห็นป่ะดีดีดีขึ้นมาแล้ว นี่คือเป็นพุทรา ไอ้ตรงนี้คือพุทรานมสดเนาะครับเนาะ ไอ้ตัวนี้คือสามรสแสงทองเนาะครับเนาะ เนี่ยเราก็จะติดตามผลงานมาให้ พี่น้องที่สนใจ มาดูว่าผมจะปลูกพุทราด้วยเมล็ดเลยนะครับโดยจะไม่มีการตัดแต่งกิ่งสายพันธุ์อะไรเลยเอาตัวนี้ดิกๆนี่แหละ แล้วนำไปปลูก แล้วว่ามัน จะออกลูกออกผลให้เรากินไหมถ้าออก ระยะเวลาจากวันที่เราปลูกจนถึงที่ออกลูกออกเม็ดให้เรากินเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เราค่อยมาติดตามผลงานของเขาไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ